พี่น้องเสียงอิสานปีทองเสียงอิสานอีหลีก็ยังว่าเว้าพื้นความดังความปังของเสียงอิสานเปิดเปิดไปเปิดวิกอยู่ตอนไหนอยู่หม่องใดตอนนี้โอ้ยสังกะสีแตกสังกะสียะสู้หม่องผู้จัดนี่ดีใจหลายปากสี่คอดกับงอนผลเพิ่นยิ้มเพิ่นยิ้มเพิ่นยิ้มปากสี่คอดกับงอนดีใจหลายได้กำไรเนาะเฮ้ยเอาเสียงอิสานไปจัดนั่นน่ะโอ้ยบ่เป็นธรรมดาของคอยตั้งแต่เปิดฤดูกาลวันที่ห้าวันที่หกตุลาคมอยู่บ้านเลขที่ตองห้าบ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีอุดรธานีคนก็เข้าไปเบิ่งแต่โคโคเอฟซีมาจากเวียงจันทน์ก็มีบ่เป็นธรรมดาของคอยยอดขายบัตรยอดขายตั๋วตอนนั้นได้สองล้านกว่าๆพี่น้องเอ๋ยจากนั้นคนโทรเข้ามาจองคิวแบบรับสายจนหูฮ้อนพะนะว่านั่นน่ะเออทั้งงานทั้งทั้งงานผู้จัดทั้งงานเจ้าภาพโอ้ยหลายคักหลายแน่อีแบคอยเอ่ยเออโอ้ยสมกับเพิ่นอาจารย์เอแล้วเขามาลงทุนอยู่อาจารย์เอกับอีแม่นกน้อยอุไรพรทุ่มเต็มที่เสียผ้าหน้าผมผ้าสากไม่เคียงเสียงไม่ยิ่งใหญ่อลังการนักแสดงกะรุ่นไม่รุ่นเก่าฟีนิกเสียงอิสานมีแต่หัวกะทิเอาแต่สุดยอดพี่น้องเอ๋ยนักร้องเสียงอุ้ยฝนธนุสุนทรฟังฝนผู้เดียวกับคุ้มค่าแล้วมวนกระดอกกระเดียอีพออีแม่คอยเอ๋ยรุ่นเก่าๆกะกลับมาปล่อยฝ่ายมาได้พ่อนกะมาอีแม่จักรจันดาวไพ่ดาวไล่เสียงอิสานนางเอกเสียงอิสานตลอดกาลโอ้ยตกมาปีนี้แล้วเสียงดีเล่นดีคือเก่าเด้อคอยมากมักอีแม่จักรจันดาวไพ่อีแม่เย็นพี่น้องเลย <laughs> เล่นสมบัติสมบทสมบาทเออไม่แย่แหลมกับมายามดิมาแย่แหลมมายามกันอยู่เทิงรถตู้พุ่นนะ <laughs> เพิ่นอันเล่นมุกน้ำกันอยู่จำมุกนั่นได้บ่จำมุกนี่ได้บ่เออก็สิมายามกันละเนาะผู้เฒ่านะเนาะเล่นคู่กันกับแม่ยายแหลมเด้อืมบัดที่นี่กาเออแสงอรุณบุญอยู่ก็อยู่เอออืมสายใยอุดมพรก็อยู่หลายผู้หลายคนศิลปินผู้ใหม่ผู้เก่ารุ่นกลางพี่น้องเออบัดที่นี่กาเป็นปีทองกะว่าแม่นเนาะเพราะว่าโซแต่ละโซนี่สุดยอดอลังการนะเออบ่แม่นบ่แม่นว่าโซหรือกะลาดว่าต่อไปแต่ละโซนี่โตโตทุกคนต้องตะลึงตะลึงตึงตึงกันยังวะ <laughs> เออตั้งแต่เมื่อเปิดฤดูกาลมาบัดเนี่ยก็เริ่มเดินสายวันที่สิบเอ็ดไปแสดงอยู่เมืองเลยเป็นเมืองเล็กๆนะจังหวัดเลยเนี่ยแต่ว่าคนเมืองหลายหลายพี่น้องเอ๋ยจากเมืองเลยวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองไปแสดงอยู่โคราชสังกะสีแตกสังกะสีหยะข้าเจ้าเป็นเมืองใหญ่เนาะคนมาเบิงคนมาต่อคิวเข้าแถวกันซื้อบัตรหลายหลายพี่น้องเอ๋ยจากโคราชไปกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีพี่น้องป้าดแต่ละหม่องแต่ละแก่เออพากันต้อนรับเสียงอิสานเป็นตาข้าเจ้าดีใจอยู่ดอกไปมองใดกะอุ่นหนาฟ้าข้างอบอุ่นดีให้เออโอ้ยบัดนี้ล่ะเนาะสิกลับมาหงเฮี้ยงเหลียงเหลี่ยมสิกลับมาผงาดคือเก่าอีเมนกน้อยอุไรพรน่ะจากนั้นวันที่สิบสี่ สิบสี่ไปแสดงอยู่สมุทรปราการพุ่นอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยพุ่นคนไทยกะเบิ่งเด้สมัยซุมื้อนี้หมอลำมันเป็นสากลแล้วอือแต่ว่าคนลาวอีสานเฮาก็หลายอยู่ทางพุ่นน่ะเนาะโอ้ยวิกแตกสังกะสีแตกกันยังว่าวันที่สิบห้านี่สิไปแสดงอยู่หมอชิตผู้ใดใกล้หมอชิตนี่เฝ้าเขาไปเบิ่งเด้อหมอชิตสองกทมส่วนใหญ่เดือนตุลานี่สิเป็นงานงานผู้จัดพี่น้องเอ๋ยเต็มเบิดซุมื้อแล้วอือผู้จัดหมายความว่าเขาจะเอาไปจัดที่นั่นไปจัดที่นี่แล้วเขาก็อ้อมสังกะสีเก็บเงินผู้จัดนะอืมแล้วทีนี้ผู้จัดเอาเสียงอีสานไปจัดทางไหนนี่คนเต็มหัวดำกลุ่มคุมหมดเลยนะคนจัดยิ้มแป่งแสงปากฉีกถึงกะงอนเลยประมาณว่าได้กำไรแล้วกูได้กำไรแล้วกูได้กำไร <laughs> คนเขามาเบิ่งหลายก็ได้กำไรแหละเนาะเฮ้ยเออเป็นกำลังกำลังใจให้เสียงอีสานเป็นกำลังใจให้เมียนกน้อยเป็นกำลังใจให้อาจารย์เอกจักรพัฒน์ให้ฮุงเฮียงเหนียงเหลี่ยมเออให้ช่วงโสดสัตว์บ้านเด้ออีแม่คอยเอ่ยอีพ่อคอยเอ่ยจากเสียงอึ่งลาวอีสานละโอ้ยเบ้าอันนั้นแน่ไดมอนด์ฤทธิไกรไดมอนด์ฤทธิไกรลูกอีพ่อไหมไทยกะกลับมาเด้ขึ้นเวทีพร้อมกันกับญานกญานกก็นำเสนออันนี้หลานเด้อหลานญาลูกชายไหมไทยหัวใจศิลป์มาอยู่กับญานกไดมอนด์ฤทธิไกร เอฟซีไดมอนด์กับไปหลายดีมาไล่เตละมองแดงจึงครึ่งมือเปิดฤดูกาลโอ้ยโปดโพบักโม่บักแตงบักอือบักโตนพี่น้องเอ๋ยเอฟซีแล้วหลายรูปรอเสียงดีเออผู้ใดติดตามไดมอนด์ก็ต้องติดตามเสียงอีสานเด้อบัดนี้เด้อเป็นกำลังแรงใจให้เด้อจากเสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้างรายงานสวัสดีครับสวัสดีครับ